ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่ง เรามีสูตรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณกัน สูตรนี้เวลาคิดออกมาแล้วจะได้ตัวเดียวทุกงวด แล้วออกไปที่หลักร้อยทุกงวด นะครับ คิดได้1ออก1 6ออก6 5ออก5 5นี้ออก ในตำแหน่งหลักร้อย3งวดติดเป็นแฮตทริกนะครับ ทีนี้วันที่16กรกฎาคม สูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้เท่ากับเลข0นะครับ เพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคนพิจารณานะครับไปเลือกลอตเตอรี่ เลือกเลข0หลักร้อย นะครับ แต่ก็อาจมีการคลาดเคลื่อนได้ไปอยู่หลัก10หรือหลักหน่วยนั่นเอง แต่เราเน้นไปที่หลักร้อยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการคิดการคำนวณกัน นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะทุกคน คิดเองทำเอง มีที่ไปที่มาของตัวเลข ผมจะทำวันที่1กรกฎาคมให้เลยนะครับเลขก็จะไปออกงวดหน้า รางวัลที่1 2ตัวล่าง เลขหน้าครั้งที่1ที่2เรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายเช่นกัน นี่คือข้อมูลที่เราจะคำนวณในงวดถัดไปนั่นเอง ให้ทุกคนนะครับ วงไปที่หลักพัน หลักร้อย และหลักหน่วยครั้งที่2ของเลขหน้า วิธีการตั้งตัวเลขให้นำเลข5ที่เป็นหลักร้อยตรงนี้ มาตั้งแบบนี้ นะครับแล้วเอาเลข4ที่เป็นหลักพันมาตั้งตรงนี้ เลข5หลักหน่วยครั้งที่2ก็มาตั้งตรงนี้ เสร็จแล้วให้บวกตามที่ผมทำให้ดูนะครับ4บวก5จะได้9 5บวก5จะได้0แล้วเอาเลข9กับเลข0บวกกันจะได้9 9 เพิ่มไป1แต้ม จะได้เท่ากับเลข0นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้ นะครับ วันที่ 16 กรกฎาคมคืองวดหน้า เพื่อความมั่นใจนะครับให้ทุกคนไปนั่งทำเองที่บ้านนะครับมีเวลาว่างๆทำแบบนี้แหละ นะครับทำตามที่ผมแนะนำ นะครับเลขก็จะไปออกที่หลักร้อยทุกงวด ฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการคิด3ตัวกันกับเลข503นะครับ มีเลข0ตัวหนึ่งแล้วนะครับทีนี้ไปดูการจับคู่กัน นะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการคิดเลข3ตัวนะครับ และ2ตัวล่างรัฐบาลด้วย นะครับเราจะมาดู3ตัวก่อนว่าคิดกันยังไงนะครับ ผมจะย้อนให้ดูสัก2งวด นะครับผม อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูจากวันที่1มิถุนายน ทำตัวอย่างให้ดูก่อนทุกคนจะได้ทำได้ เลขที่ออกงวดนั้นคือ593กับ42เราจะคำนวณไปวันที่16มิถุนายน รางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า12เลขท้าย12นี่คือจุดที่เราจะนำมาคำนวณในแต่ละงวด หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย เราต้องตั้งเลขคงที่เอาไว้ก่อน ทุกครั้ง คือเลข25ตั้งทุกหลักนะครับเลข25ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ผมได้วงจุดไว้ให้ทุกจุด นี่จะเป็นหลักร้อย วงหลักหน่วยรางวัลที่1หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้าและหลักสิบครั้งที่2เลขหน้า นี่คือตำแหน่งหลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่1และครั้งที่2หลักหน่วยของเลขท้ายนั่นเอง และนี่คือหลักหน่วย วงไปที่หลักแสน หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าหลักสิบครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดใช้จุดนี้ วิธีการตั้งตัวเลข3บวก1บวก6ได้10คือ0มาตั้งตรงนี้3บวก1บวก4ได้8มาตั้งตรงนี้5บวก4ได้9 9บวก2 11คือ1มาตั้งตรงนี้ บวกลงมาได้2 3 4 5และก็6ยืดแต้มให้ครบ5ตัว8บวก2ได้10คือ0 1 2 3และ4 5ตัวเช่นกัน3 4 5 6 7 5ตัวเหมือนกัน จับคู่ทั้งหมดเสร็จสับเรียบร้อยจะได้75ชุดเป็นเลข3ตัวนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปวิธีการตัดตัวเลข เราจะเลือกหลัก10เป็นตัวยืน วิธีการตัดให้ดูที่หลักหมื่นของรางวัลที่1ตรงนี้ แบบนี้เป็นเลข3เอา3มาตั้งบวกกับเลข5 3บวก5จะได้8เลข8ตัวนี้ให้นำมาเลือกหลัก10ตัวไหนที่เป็นเลขคู่เหมือนเลข8ตัวนั้นจะเป็นตัวเด่น สรุปแล้วหลัก10คือ0 2 4ที่เราเลือกออกมา แบบนี้ สูตรของเราหลักร้อยจะเลือกมาแค่ตัวเดียวหลักหน่วยจะเลือกมาแค่ตัวเดียว ตัวนี้บวกกันได้5ฝั่งหลักหน่วยบวกกันได้9 5บวก5ได้10คือ0ให้เพิ่มไป5แต้ม จะได้5 9บวก5 14เพิ่มไป5แต้มจะได้9ทีนี้เรามาฟันธงเลข เลือกตัวไหนที่เหมือนกันฝั่งนี้กับฝั่งนี้ จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา เราก็นำเลข5มาวางข้างหน้าเป็นหลักร้อย เราก็นำเลข4มาวางข้างหลังเป็นหลัก10เป็นหลักหน่วยนะครับ เลขที่เราไปเสี่ยงสลากคือ504 524และ544นั่นเอง ไปดูผลการออกวันที่16 504นะครับอันนี้ผมวงตำแหน่งเอาไว้ให้นะครับจุดเดิมทุกงวดเลย จุดเดียวกันนะครับ ทุกคนจะได้จำได้504เลขที่ออก5 0และก็4นั่นเอง งวดถัดไป เราอยากจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก ก็จดข้อมูลมา แล้วก็วงไปที่เดิมที่ผมได้วงเอาไว้ ตั้งเลข25ตั้งเลข25 25เป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกหลัก4บวก4ได้8 8บวก1ได้9 1บวก7ได้8 8บวก6 14 5บวก8 13 3บวก4ได้7บวกได้1 2 3 4และก็5 5ตัวนะครับในแต่ละหลัก6 7 8 9และก็0 9 0 1 2 และก็ 3 ในแต่ละหลักจะมี 5 ตัวเป็นโครงสร้างเอาไว้ หลัก 10 ฟันธงตัวไหนดี หลักหมื่นเป็นเลข 1 เอามาวางตรงนี้ 1บวก5ได้ 6 เลข 6 ตัวนี้เป็นเลขคู่ เราก็เลือกเลขคู่ออกมา ฟันธงหลัก 10 ไปที่ 6 8 และก็ 0 นั่นเอง หลักร้อยเลือกตัวเดียว หลักหน่วยเลือกตัวเดียว ตำแหน่งตรงนี้บวกกันได้ 10 คือ 0 ฝั่งหลักหน่วยบวกกันได้ 8 0บวก5ได้ 5 เพิ่มไป 5 แต้มนะครับ ได้เท่ากับ 0 8บวก5 13 เพิ่มไป 5 แต้มจะได้ 8 ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือก 5 ตัว เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแค่ตัวเดียว ตัวที่ซ้ำกันออกมาแค่ตัวเดียว เรานำเลข 5 ไปวางข้างหน้า วางข้างหน้าทุกตัวเลย และเลข 3 ไปวางข้างหลัง ได้เลขทั้งหมด 3 ชุด 16 มิถุนาออกวันที่ 1 กรกฎาคมออก 503 งวดก่อนออก 504 งวดนี้ออก 503 เปลี่ยนแค่ตัวเดียวคือหลักหน่วยแค่นั้นเองจากเลข 4 เป็นเลข 3 นะครับ สูตรของเราก็ยังไปต่อได้ นี่คือข้อมูลงวดที่ผ่านมากับสูตรตัวนี้นะครับ ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรนะครับ ไปคิดเองเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจัดส่งไปให้นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์นี้ 0658829300 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ใครที่มี Line อยู่แล้ว พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป ทักมาหาเราได้ หรือใครไม่มี Line ก็โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย โทรมาคุยกันได้ ทีนี้ไปดูงวดหน้า เราจะทำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมให้เลยว่าเป็นเลขตัวไหนบ้าง วงที่เดิมนะครับ จุดเดิมที่เราได้วงเอาไว้ มาร์กเอาไว้ ตั้งเลข 25 ตั้งเลข 25 2 5 ตั้งทุกครั้งนะครับทุกหลักเลยเป็นเลขคงที่8 3 11คือ1 1 7ได้8 3 8 11คือ1 1 7ได้8 4 9 13 3 7ได้10คือ0หลักร้อยวันที่16กรกฎาคมได้0 1 2 3และ4หลัก10ได้0 1 2 3และ4เหมือนกันนะครับหลักหน่วยได้2 3 4 5และก็6ลองจดเอาไว้ดูนะครับหลัก10เราจะเลือกตัวไหนดีตัวนี้เป็นเลข3มาวางบวกกับเลข5 3บวก5ได้8เพราะฉะนั้นเลขตัวนี้เป็นเลขคู่เลขที่เราเลือกเป็น0 2และก็4นั่นเองนะครับฟันธงนะครับหลัก10งวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ0 2และก็4ในตำแหน่งหลัก10ฝากไว้พิจารณานะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นใครชอบเสี่ยงลอตเตอรี่ไปเลือกตัวที่มี0 2 4หลัก10นะครับส่วนหลักร้อยเลขทั้งหมดนี้มี5ตัวเราจะเลือกแค่ตัวเดียวเราต้องรู้จุดนี้หลักหน่วยเช่นกันต้องรู้จุดนี้และจะมีแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลังจะมีแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าคือตัวที่ชนกันนั่นเองนะครับสูตรที่ส่งไปให้จะบอกวิธีการคิดทุกจุดทุกตำแหน่งรวมถึงจุดนี้ด้วยทุกคนคิดเองได้บวกเลขเป็นทำได้ทุกคน3ชุดบ้าง2ชุดบ้างนะครับอยากได้สูตรก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ได้มาชักชวนยุยงให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับนี่คือเลขที่ผมได้จับคู่ฟันธงให้0 1 2 3 4และ0 2 4ก็คือหลัก10หลักหน่วยนะครับ2 3 4 5 6นั่นเองนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเหลือ3ชุดสูตรที่ได้ไปเราก็จะรู้ว่าเป็นชุดไหนที่เราเลือกออกมานะครับทีนี้เรามาดูเลข2ตัวบ้างนะครับเรามาดูเลข2ตัวล่างรัฐบาล 2ตัวล่างรัฐบาลเราจะคิดกันยังไงคำนวณแบบไหนนะครับ เรามาดูเลขที่เราจับคู่ให้ก่อน นี่คือเลข2ตัวล่างรัฐบาลใครที่ชอบเลข2ตัวนะครับ ลองพิจารณาดู นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขและวิธีตัดเหลือแค่3ชุดหรือว่า2ชุด ทำกันยังไง จดไว้ดูได้นะครับ ตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ใช้จุดนี้ทุกครั้งอันนี้คือหลัก10ก็คือหลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า ฟังหลักหน่วยหลักหมื่นบวกหลัก10รางวัลที่1และหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง ใช้จุดนี้ตลอด เริ่มแรกตั้งเลข25เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเลข3ตัว นะครับ ดูคลิปนี้นะครับได้ทั้งหมดทั้งเลข3ตัวและ2ตัวนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนั่นเอง นะครับนำไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เลย4บวก2ได้6 6บวก4ได้10 3บวก9 12 2บวก4ได้6หลัก10ได้2 3 4 5แล้วก็6เราต้องทำตัวอย่างให้ดูนะครับทุกคนจะได้รู้แนวทางการคิดการคำนวณนั่นเอง6บวก2ได้8 9 0 1และก็2ถ้าเกิดจับคู่กันจะได้25คู่ ทีนี้วิธีการตัดตัวเลข วิธีการตัดตัวเลขนะครับ ให้เราไปตัดที่หลัก10ก่อนให้วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1ไปบวกเลขท้ายครั้งที่1หลักหน่วยเช่นกัน จุดนี้เป็นตัวตัดนะครับ3บวก1ได้4มาวางตรงนี้ แบบนี้4บวก5จะได้9เลข9ตัวนี้เป็นเลขคี่ เลขที่เราเลือกจะเป็น3กับ5ในงวดนี้เลขที่เราไปเสี่ยงจะมีแค่2ชุดเพราะหลัก10มีแค่2ตัวคือ3กับ5นั่นเอง แบบนี้ หลักหน่วยเราจะเลือกแค่ตัวเดียว ตำแหน่งนี้บวกกันได้เลข6 6บวก5ได้11คือ1 1บวก5จะได้6บวกเท่าไหร่ให้เพิ่มไป5แต้ม เราจะเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาคือเลข1ไปวางข้างหลังได้เลย ไปเลือกสลากแค่2ชุด1มิถุนาออก16ออก3 1เห็นไหมครับ แบบนี้ฟันธงหลัก10ถูกเลข3หลักหน่วยเลข1 นำสลากไปขึ้นเงินได้ งวดถัดไปอยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกไปจดข้อมูลให้ถูกต้อง วงไปที่เดิม มีปากกากระดาษนะครับจดเอาไว้วงไปจุดนี้คือหลัก10วงจุดนี้คือหลักหน่วยนั่นเอง เลขที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลข25เป็นเลขคงที่ แบบนี้3บวก1ได้4 4 8เป็น12 1บวก0บวก4ได้5เวลาบวกเลข บวกช้าๆนะครับไม่ต้องทำไวเหมือนกับผมบวก นะครับจะได้ไม่ผิดพลาด4 5 6 7แล้วก็8 7 8 9 0และก็1 25 คู่ หลัก10เราจะฟันธงตัวไหนดีเราก็วงไปที่ หลักหน่วยรางวัลที่1กับหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง11ก็คือ1บวกกันได้เลข6เพราะฉะนั้นเลข6ตัวนี้เป็นเลขคู่ เราก็เลือกเลขคู่ออกมา งวดนี้ก็จะได้เลข3คู่เพราะว่าหลัก10เราตัดได้3ตัวนั่นเอง4 6และก็8อันนี้คือมากสุด ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายเราเลือกตัวไหนดี5ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับบวกกันได้4 4บวก5จะได้9 9บวก5จะได้เท่ากับ4นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวที่เราเลือกก็คือเลข9เพราะว่าเลข9ซ้ำกันหรือว่าชนกันนั่นเอง นำเลข9มาวางข้างหลัง เลข3ชุด16มิถุนาออกวันที่1กรกฎาคมออก89แบบนี้เราเลือกถูกต้อง8และก็9มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ หวังว่าคงจะพอทำได้ ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ 0658829300 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วย จะทักทาง LINE ก็ได้หรือจะโทรมาก่อนก็ได้ ให้คำแนะนำทุกท่าน ที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นำข้อมูลตัวนี้ ไปประกอบการพิจารณาถ้าจะเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทีนี้มาดูงวดหน้ากัน มาดูงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกัน นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับวงเอาไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับจุดเดิม ตั้งเลข25ตั้งเลข25นะครับ8บวก9 17 7บวก9 16 3บวก0บวก7ได้10 8 9 0 1แล้วก็2 0บวก2ได้2 3 4 5และก็6ทั้งหมดมี25คู่ ตัดให้เหลือ15คู่ ตรงนี้บวกกัน3บวก8 11คือ1มาวางตรงนี้ บวกกันได้6นะครับเพราะฉะนั้นวันที่16กรกฎาคม ถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในตำแหน่ง2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ เลข6เป็นเลขคู่เราเลือกเลข8เลข0เลข2นะครับ วางไว้ในตำแหน่งหลัก10แบบนี้ นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับมีทั้งหมดอยู่5ตัว2 3 4 5และก็6เราจะเลือกตัวไหนดี ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้ สูตรที่ส่งไปให้ผมจะมีวิธีบอก สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถติดต่อมาสอบถามได้ ตามเบอร์นี้ 0658829300 มีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปในช่อง ID Line และ ถ้าจะโทรก็โทรได้เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย ส่งให้ทุกคนนะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ที่เราจับคู่ไว้ให้นะครับ802ก็คือเลขตัวนี้นั่นเอง2 3 4 5 6นี่คือชุด2ตัวล่างรัฐบาลที่ยังไม่ตัดออกนะครับ แต่ภายในนี้จะมีแค่3ชุดที่เราเลือกออกมานะครับ แต่เราต้องเลือกหลักหน่วยแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวนี้ จะมีคำตอบนะครับกับสูตรที่ส่งไปให้3ตัวก็เช่นกัน นะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็เช่นกัน0 1 2 3 4 0 2 4หลัก10และ2 3 4 5 6หลักหน่วยนั่นเอง แต่ก็จะมี3ชุดที่เราดึงออกมาเลือก ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใครอยากได้สูตรไปคิดเองก็ ลองทักทายมาหากันได้ปรึกษากันได้นะครับ สูตรที่ส่งไปให้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้าจากสถิติที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับ ถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว เราสามารถที่จะนำสูตร ไปประกอบการพิจารณาได้เป็นแนวทางนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับสำคัญที่สุด มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ